ถ้าใครได้ปลาชะโดทำไม่ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ผัดฉ่า เยี่ยมเลย ชะโดผัดฉ่า
อร่อยที่สุดในสามโลก
เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ เมนูนี้เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้นะครับนี่ได้ปลาชะโดมาตัวใหญ่มากผมก็เลยแบ่งกันนี่เอาเนื้อเนื้อเหลือไว้เนี่ยแนะนำเลยเมนูนี้นะครับ ชะโด ผัดฉ่านะครับหรือผัดเผ็ดก็เรียกกันไปตามว่าเลยแล้วเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยนะครับนี่ชะโดนี่หั่นเป็นเต๋าแบบนี้ นี่นี่นี่ ใครได้ชะโดมาแล้วทำให้อร่อย เมนูนี้ สุดยอดนะครับลุยกันเลย พริกกระเทียมเพิ่มลงไป นี่ดอกกะเพราใส่ลงไปด้วยทำให้หอมดีนะครับแล้วก็โขลกให้แหลก น้ำมันใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับผม แต่ถ้าให้ดีนะ ถ้ามีกะทินะแทนน้ำมันจะหอมกว่านะครับนี่ใช้น้ำมัน รอน้ำมันร้อน นี่พริกกระเทียมที่โขลกไว้ ใส่ลงไป นี่ผัดให้หอมไฟแรงๆเลยต้องไฟแรงๆนะครับ ทำอาหารที่มันคาวมาอะไรแล้วต้องไฟแรงๆช่วงนี้ก็ เติมน้ำไปนิดนึง อืม <coughs> โอ้ยใช้ได้เลย ฉุน นี่แหละสุดยอด หอมฉุนได้ที่นี่ เนื้อชะโดใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำมันหอย ใส่ลงไป ผงชูรส ตามชอบ น้ำปลาขอบกระทะเลยนิดหน่อยแล้วชิมเอาเองนะครับน้ำปลาต้องชิมนะครับ นี่ ผัดไฟแรงๆเลย ช่วงนี้เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็แห้งไปเองนะครับพอดีปลาเราสุกเดี๋ยวเขาแห้งไปเอง นี่ปลาเราสุกแล้วนี่ นี่นี่พริกไทยสดนี่กระชาย อันนี้ใบมะกรูดนี่เลยพริกแดงพริกเหลืองใส่ลงไปนะ นี่ เสร็จแล้วสุดตบท้ายด้วยใบกระเพรานี่ ใส่ลงไปแค่นี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อย นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดฉ่าปลาชะโดนะครับนี่โอ้โหเห็นไหมล่ะเนื้อขาวขาว เครื่องแน่นๆนะครับเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวชิมกันตรงนี้เลย เดี๋ยวจะไปดูฟุตบอลต่ออันนี้เป็นกับแกล้มมาในตัว ชิมรสชาติกันก่อน อืม สุดยอดเลย
ว้าว
โอเคครับก็ฝากกันไว้แต่บอกได้เลยว่าสุดยอดนะถ้าใครได้ปลาชะโดทำไม่ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ผัดฉ่า เยี่ยมเลย นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะรีบไปดูฟุตบอลพอดีไม่ได้ไปสนามนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ